วันนี้มาวิเคราะห์คู่ชิงชนะเลิศนะครับในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์นะฮะระหว่างอาร์เจนตินานะครับ เข้าชิงกับฝรั่งเศสนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มตรงท่านผู้ชม หลังจากจบคู่นี้นะครับจะมาขอแก้มือเทคนิคราคาไหลหน่อยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเจ็บปวดรวดร้าวมากเลยนะท่านผู้ชมนะก็ขาดทุนนะฮะเมื่อวานดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้องทำกำไรนะครับเดี๋ยวมาแก้มือนะครับกับราคาไหลนะฮะบอลต่อบอลรองวันนี้5ตัวเหมือนเดิมท่านผู้ชมแก้ตัวเหมือนเดิมครับก็ติดตามดูให้จบคลิปนะครับไปดูกันเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับกับเทคนิคบอลสกอร์สูงและเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยนะฮะ สำหรับเมื่อวานนะท่านผู้ชมนะขาดทุนนะฮะต้องเปิดเผยอย่างนี้เลยนะครับเข้าคือเข้าตายคือตายนะฮะไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเมื่อวานนะครับ ป๋าให้ไปทั้งหมด6ตัว7บินนะฮะ ก็ เข้าตัวเดียวนะฮะที่เหลือตายหมดเลยท่านผู้ชมนะก็บอกกันตรงๆเลยนะฮะ เซ็งจิตเซ็งใจนะฮะเจ็บปวดรวดร้าวเลยทีเดียวดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะฮะเมื่อคืนนะโอ้โห โครเอเชียเอาชนะไปได้ 2-1 นะครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งหลังไม่มีสกอร์ด้วยนะครับ6นาทีแรกเสมอกัน 1-1 ท่านผู้ชม หัวจะปวดนะฮะสำหรับสายสกอร์ต่ำนะ โอเคนะฮะวันนี้ก็ติดตามให้จบคลิปนะครับวันนี้ป๋าขอแก้มือซะหน่อยนะ ขอแก้ตัวแก้มือซะหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยขอให้ได้กำไรนะครับไม่ว่ากำไรน้อยกำไรมากวันนี้ก็ขอให้ได้กำไรแล้วกันนะก็ฝากติดตามป๋าด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP นะฮะรวมถึง สูตรเทคนิคตำรานะครับ ในการ วิเคราะห์บอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับใครอยากได้ก็ทักไลน์ป๋ามานะครับก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP ป๋านะฮะเดี๋ยวป๋าส่งให้เลยนะ โอเคนะครับวันนี้เนี่ย ต้องแก้มือกันหน่อยท่านผู้ชมนะฮะดูให้จบคลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้จะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็อาร์เจนตินากับฝรั่งเศสจะไปในทิศทางไหนไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่คู่นี้ครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์นะครับระหว่างอาร์เจนตินานะครับเข้าชิงกับฝรั่งเศสนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มตรงนะฮะท่านผู้ชม คู่นี้นะครับราคาเสมอเนี่ยเปิดมาเลยนะฮะเป็นกลางเลยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครนะฮะเป็นราคาเสมอเลยนะฮะสมกับเป็นคู่ชิงจริงๆนะท่านผู้ชมนะสูสีจัดเลยคู่นี้นะฮะ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งสำหรับคู่ชิงแล้วเนี่ยถือว่าเป็น สัดส่วนบอลที่สูงมากท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่อง แนวทางวันนี้นะครับว่าจะไปทางไหนกันดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ฟอร์มดูสถิติดูอัตราการกินเดิมพันของทั้งคู่กันว่าตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ คู่นี้นะฮะฝรั่งเศสเจออาร์เจนตินานะครับเคยเจอเมื่อ3นัดที่แล้วนะครับตั้งแต่ปี 2007 นะฮะถึงปี 2018 นะครับบอลโลกครั้งที่แล้วนะครับ เป็นทางด้านฝรั่งเศสนะครับ เอาชนะอาร์เจนตินานะครับเมื่อบอลโลก ปี 2018 นะครับ ส่วนปี 2007 กับปี 2009 เนี่ยเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับบอล international นะครับก็เป็นทางด้านอาร์เจนตินาที่เอาชนะฝรั่งเศสมา2นัดนะฮะ แต่นี่ก็มันก็นานมาแล้วนะครับมันก็วัดอะไรไม่ได้นะฮะกับคู่นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไปดูอย่างอื่นดีกว่านะฮะ เส้นทางของอาร์เจนตินานะครับมาดู3นัดแรกก่อนเลยท่านผู้ชม3นัดแรกในรอบแรกนะครับ อาร์เจนตินานะฮะ แพ้ซาอุดิอาระเบียนะครับ 2-1 นะฮะ ถ้าสมมุติว่าอาร์เจนตินาวันนี้เนี่ยเป็นแชมป์โลกนะโอ้โหซาอุนี่คุยยาวเลยนะฮะชนะแชมป์โลกนะฮะ นัดที่2นะครับอาร์เจนตินาชนะเม็กซิโกนะครับ 2-0 นัดที่3นะครับอาร์เจนตินานะครับชนะโปแลนด์ 2-0 นะฮะ นี่คือ3นัดในรอบแรกนะครับแล้วก็ผ่านเข้ามารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับอาร์เจนตินาเอาชนะออสเตรเลีย 2-1 นะฮะ แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับอาร์เจนตินานะครับเสมอกับเนเธอร์แลนด์ 2-2 นะฮะแล้วก็เอาชนะจุดโทษเนเธอร์แลนด์ไปได้นะครับแล้วก็หลุดเข้ามาถึงรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับอาร์เจนตินาเอาชนะโครเอเชียมา 3-0 นะครับนี่ก็เป็นฟอร์มของอาร์เจนตินานะฮะ ส่วนฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวดู3นัดแรกของฝรั่งเศสก่อนเลยนะฮะ3นัดในรอบแรกนะครับ นัดแรกนะครับฝรั่งเศสเอาชนะออสเตรเลียมา 4-1 นะฮะ นัดที่2นะครับฝรั่งเศสเอาชนะเดนมาร์กมา 2-1 นะครับ นัดที่3นะครับ ของรอบแรกนะฮะฝรั่งเศสเนี่ยนะครับแพ้ตุนิเซีย 1-0 นะฮะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเจอโปแลนด์นะครับฝรั่งเศสเอาชนะโปแลนด์ 3-1 นะฮะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเจอกับอังกฤษนะฮะฝรั่งเศสเอาชนะอังกฤษ 2-1 นะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับฝรั่งเศสก็เอาชนะโมร็อกโกทำให้เข้าชิงกับอาร์เจนตินานะครับนี่ก็คือผลงานนะฮะของทั้งคู่เลยทั้งคู่เนี่ยสูสีมากท่านผู้ชมอัตราการกินเดิมพันน่าจะ เท่ากันแน่เลยเท่ากันหรือเปล่าไม่เท่าเลยฮะแต่ทั้งคู่นะครับเตะ6นัดแพ้แค่นัดเดียวนะครับ แพ้นัดเดียวนะถ้าพูดถึงคะแนนนะเตะ6นัดแพ้นัดเดียวนะครับ อีก5นัด ชนะหมดเลย แต่อัตราการกินเดิมพันเนี่ยฝรั่งเศสนะครับ แข่ง6นัดเนี่ยนะครับเสียเดิมพันแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็กินเดิมพันถึง5นัดนะฮะฝรั่งเศสเป็นอันดับ1เลยตอนนี้นะฮะ ส่วนอันดับ18นะครับเป็นของอาร์เจนตินานะครับเตะ6นัดเสียเดิมพัน3นัดกินเดิมพัน3นัดนะครับมีอยู่ 50% ในการกินเดิมพันนะฮะนี่ก็คือฟอร์มแล้วก็อัตราการกินเดิมพันรวมถึงสถิติต่างๆของทั้งคู่ด้วยท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวไปคุยกันวันนี้นะครับ อ่ะมาดูกันนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับท่านผู้ชม พูดถึงตรงนี้เลยน่าสนใจมากนะฮะ ราคาเสมอนะครับยืนพื้นเป็นราคาหลักแล้วก็มีราคาปปต่อ2หน้านะฮะต่อให้ทั้งคู่เลยราคาแรกต่อให้อาร์เจนตินานะครับราคาที่2ต่อให้ฝรั่งเศสนะครับราคาแบบนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชม นะเพราะว่าราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยเจ้ามือมองแล้วว่านะครับมีโอกาสที่จะทำประตูได้ทั้งคู่นะ อาจจะเป็นอาร์เจนตินาที่ ยิงนะครับฝรั่งเศสหรืออาจจะเป็นฝรั่งเศสที่ยิงอาร์เจนตินาหรือจะยิงกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ตัดสินเม็ดที่3นะครับลุ้นเม็ดที่3ว่าใครจะเอาชนะ 2-1 อะไรอย่างนี้เปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าราคาอย่างนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะ จะมีทรงมีส่วนเป็นบอลสกอร์สูงแล้วก็ทั้ง2ทีมเนี่ยมีโอกาสทำประตูได้ทั้งคู่ถ้าสมมติว่าทั้งคู่เนี่ยทำประตูกันใน90นาทีเนี่ย 1-1 เนี่ยอย่างน้อยก็เสียหูหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรทราคาเสมอแล้วก็สูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยสำหรับบอลโลกรอบชิงเนี่ย มันพิเศษแล้วก็มันก็แพงเกินไปด้วยท่านผู้ชมนะฮะ ดังนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยนัดชิงเนี่ยนะครับมีโอกาส จบถึง3เม็ดเราได้เห็นช็อตมันๆเห็นประตูสวยๆแน่นอนท่านผู้ชมวันนี้เอาก่อนเลยฮะสูงไปก่อนเลยนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ แล้วก็ นัดนี้นะครับนัดนี้นะฮะ ป๋าอยากเห็นอาร์เจนตินา เป็นแชมป์นะฮะ อยากให้เมสซี่ได้แชมป์โลกสักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าเมสซี่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่แบบ มีคุณภาพสูงแล้วก็แบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนหลายๆคนนะฮะดังนั้นเนี่ยอยากให้เมสซี่นะครับ เป็นแชมป์โลกสักครั้งหนึ่งส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โหมีเวลาอีกเยอะเลยนะฮะฟอร์มจัดจ้านขนาดนี้นะโคตรเร็วนะฮะ ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะสำหรับเอ็มบัปเป้เนี่ยสุดจริงนะฮะแต่ว่านัดนี้เนี่ยขอเชียร์อาร์เจนตินาแล้วกันนะฮะอยากให้อาร์เจนตินาเนี่ยได้แชมป์สักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่า กัดฟันสู้มาขนาดนี้แล้วนะครับนี่ก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับในชีวิตบอลโลกของเมสซี่แล้วนะฮะแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาเองเนี่ยก็ สู้จริงๆนะตั้งแต่เสีย self นัดแรกนะครับที่แพ้ซาอุสู้จนมาถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ย ป๋าว่าน่าจะมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นนัดนี้ใจป๋าชอบฝรั่งเศสนะใจป๋าชอบฝรั่งเศสชอบ เอ็มบัปเป้นะฮะเพราะว่ามันเก่งมากมันเร็วมากนะครับแล้วมันก็คมมากแต่ว่านัดนี้เนี่ยขอเชียร์อาร์เจนตินาแล้วกันอยากให้เมสซี่เป็นแชมป์โลกนะฮะวันนี้ป๋าให้อาร์เจนตินานะครับใน rate ราคาเสมอแล้วก็ให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับเดี๋ยวตามไปดู trick เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ5ตัวท้ายคลิปท่านผู้ชมไปดูกันเลยฮะ มาถึงช่วงนี้ชี้แนะนะครับท่านผู้ชมก็อยากจะแก้ตัวสักหน่อยเมื่อวานนะครับให้ไป5ตัวนะฮะก็เข้าตัวเดียวตาย4ตัวนะฮะกับเทคนิคการอ่านราคาไหลนะครับวันนี้มาขอแก้ตัวสักหน่อยท่านผู้ชมจัดไป5ตัวเหมือนเดิมนะครับจะมีตัวไหนแล้วก็คู่ไหนบ้างเนี่ยไปดูกันเลยฮะ เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ โอเคนะ มาเริ่ม4คู่แรกเลยท่านผู้ชมราคาเดียว4คู่เลยท่านผู้ชมราคานี้เลยฮะ เอายกตัวอย่างที่คู่นี้แล้วกันนะฮะ ปิโตลูโปเอสตินะครับเจอกับคาอิโอวา นะฮะ ราคาเสมอขาวนะครับเปิดมาเสมอขาวนะฮะแล้วก็ไหลเสมอบวก10นะครับ แล้วก็มีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับ ให้ไปทางด้านทีมต่อท่านผู้ชม ทีมต่อเนี่ยมันจะเป็นชื่อสีแดงนะฮะส่วนทีมรองเนี่ยจะเป็นชื่อสีดำดังนั้นเนี่ยนะครับ ในเรทราคาเสมอเนี่ยนะครับเป็นคลาอิโอวานะครับที่เป็นฝ่ายต่อในเรทราคาเสมอท่านผู้ชมนะ ฮะ จะได้มองเห็นภาพชัดๆนะครับถ้า เนี่ยอย่างคู่ข้างบนนะฮะ อาร์เจนตินากับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นอาร์เจนตินานะครับที่ต่อในเรทราคาเสมอนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ถึงแม้มันจะราคาเสมอนะครับแต่มันก็มี ส่วนต่างนะฮะระหว่างต่อกับรองในเรทราคาเสมอนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเจอราคาเสมอขาวไหลเสมอนิ่งบวก10แล้วก็มีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นอย่างนี้เนี่ยให้ไปเล่นทางด้านบอลต่อในราคาเสมอนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้นะครับก็ต่อไปที่คลาอิโอวานะครับ ในเรทราคาเสมอนะฮะศึกโรมาเนียดิวิชั่น1นะครับเตะเวลาทุ่มครึ่งท่านผู้ชม ตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะฮะ คู่นี้นะฮะ โคเซนซ่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัสโคลีนะครับคู่นี้ก็เหมือนกันนะฮะราคาเดียวกันเลยที่ป๋าวิเคราะห์ไปเมื่อกี้ที่ป๋าอธิบายไปเมื่อกี้นะครับดังนั้นคู่นี้นะฮะก็ต่ออัสโคลีนะครับในเรทราคาเสมอนะฮะ แล้วก็คู่นี้นะครับโมเดนานะครับเจอกับเบเนเวนโตนะฮะคู่นี้ก็ราคาเดียวกันเลยนะฮะดังนั้นคู่นี้ก็ต่อไปที่โมเดนานะครับในเรทราคาเสมอนะฮะ แล้วก็คู่ที่4นะครับปาเลโมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกายาลี่นะครับ คู่นี้นะครับก็ราคาเดียวกันเลยนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับก็ต่อกายารี่นะครับในเรทราคาเสมอนี่ก็คือ4คู่นะครับเป็นราคาไหลเสมอนะฮะเป็นเทคนิคการอ่านราคาเสมอนะครับว่าราคาเสมอแบบนี้เนี่ยนะครับ ควรจะ ไปบอลต่อหรือบอลรองนะฮะดังนั้นก็ชัดเจนนะ4ตัวนี้นะครับไปทิศทางเดียวกันหมดเลยเพราะว่าราคาเดียวกันท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็แถมอีกหนึ่งตัวนะครับคู่นี้นะฮะสูสีจัดเลยคู่นี้นะครับ เลบันเต้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอบานะคู่นี้นะ เป็นทางด้านเลบันเต้นะครับที่เปิดราคามาต่อในเรทราคาปปนะครับบวก10นะราคาปปบวก10ไหลครึ่งลูกลบ10นะฮะ เห็นไหมว่าราคาปปบวก10ไหลขึ้นนะไหลขึ้นครึ่งลูกลบ10นะฮะแล้วก็มีลูกศรสีเขียวนะครับชี้ขึ้นอย่างนี้เนี่ย ราคาแบบนี้นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลต่อกินเดิมพันแล้วคู่นี้แปลกด้วยนะฮะ คือ คู่เนี้ยอันดับ3กับอันดับ2เนี่ยใกล้เคียงกันเลยคะแนนห่างกันแค่ประมาณคะแนนเดียวนะครับแล้วก็เอบาเนี่ยฟอร์มดีกว่าเลบันเต้เยอะเลยท่านผู้ชมแต่เลบันเต้นะครับเป็นฝ่ายต่อ ไม่พอนะฮะยังมีราคาไหลอีกนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันนะฮะซึ่งมันสอดคล้องกับเทคนิคราคาไหลตรงนี้เลยนะฮะ ราคาไหลแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับเป็นบอลต่อนะฮะที่มีโอกาสกินเดิมพันนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋าให้ต่อเลบันเต้ครับในเรทราคา ครึ่งลูกครับจัดไปท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปนะครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะมาสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับก็อยากจะฝากนิดนึงนะฮะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ป๋ามานะครับก็เรียนเชิญนะครับแอดไลน์มาที่ @148SKOCF นะครับเข้ามาร่วมทำกำไรด้วยกันท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าจบจากช่วงบอลโลกนะครับเข้าสู่บอลลีกปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะฮะว่า ของจริงมันเป็นยังไงท่านผู้ชมนะดังนั้นก็ใครสนใจนะครับที่อยาก ได้สูตรได้ตำราได้เทคนิคนะฮะในการวิเคราะห์บอลรวมถึงได้รับทีเด็ด VIP จากป๋านะฮะทีเด็ดในกลุ่ม VIP นะครับกับหน้า YouTube เนี่ยป๋าให้ไม่เหมือนกันนะฮะ ป๋าให้ไม่เหมือนกันนะครับหน้า YouTube ก็ส่วนหน้า YouTube นะครับ VIP ก็ส่วน VIP นะครับทีเด็ดในเพจ Facebook ก็ส่วนเพจนะครับป๋าให้แยกกันนะฮะแต่ตัวที่เน้นทำกำไรที่สุดก็คือตัวในกลุ่ม VIP นะฮะ YouTube เนี่ยคือทางผ่านที่ทำให้เราได้เจอกันที่ทำให้ท่านได้รู้สไตล์การวิเคราะห์ของป๋าโหมกนะครับว่าป๋าโหมกอ่ะมันมีอยู่จริงมันมีคนชื่อนี้วิเคราะห์บอลแบบนี้แบบนี้นะครับถ้าท่านชอบนะครับก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มทำกำไรด้วยกันนะฮะแค่นั้นเองนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับมาสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับวันนี้นะมาดูคู่แรกเลยนะฮะระหว่างอาร์เจนตินานะครับชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 เนี่ยที่ประเทศกาตาร์นะครับกับฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้นะครับป๋าอยากให้ เมสซี่เป็นแชมป์โลกสักครั้งหนึ่งนะฮะก่อนที่จะแขวนสตั๊ดนะฮะดังนั้นคู่นี้ป๋าให้ เล่นที่อาร์เจนตินานะครับในเรทราคาเสมอแล้วก็คู่นี้คิดว่า เม็ดหนึ่งมีถ้าเม็ดหนึ่งมาไวเนี่ยนะครับเม็ด2เม็ด3ตามมาแน่นอนนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งด้วยครับ จัดไปนะครับนี่คือตัวแรกนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูอีก5ตัวท้ายคลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างฮะไปดูกันเลยครับ ตัวที่2นะครับ ป๋าให้เล่นที่คาอิโอวานะครับในเรทราคาเสมอนะครับ ตัวที่3นะครับ ป๋าให้เล่นที่อัสโคลีนะครับในเรทราคาเสมอตัวที่4นะครับป๋าให้เล่นที่โมเดนานะครับในเรทราคาเสมอนะครับตัวที่5นะครับป๋าให้เล่นที่กายาลี่นะครับในเรทราคาเสมอนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่6นะฮะป๋าให้เล่นที่เลบันเต้นะครับในเรทราคาครึ่งลูกครับจัดไปท่านผู้ชมนี่ก็คือทีเด็ดทั้งหมดวันนี้นะครับมีทั้งหมด6ตัว7บินเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะฮะก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่คอย support นะครับไม่ว่า จะคอยมาชมคลิปวิดีโอของป๋านะครับรวมถึงการกดไลค์การ Subscribe นะครับการคอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็รวมถึงการ เข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับป๋าก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP ของป๋านะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนป๋าอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนะใครสนใจก็ทักไลน์ป๋ามาแล้วกันนะฮะรับรองว่าไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับเสียอย่างเดียวคือเสียเวลาแค่ทำตามกติกาของป๋าแค่นั้นเองนะฮะนะครับถ้าท่านเข้ากลุ่ม VIP ป๋าแล้วเนี่ยท่านจะได้กับได้อย่างเดียวนะฮะมีแต่สร้างกำไรนะครับแล้วก็มีค่ากาแฟนะฮะตอนเช้าในทุกวันท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับคอบอลทั้งหลายวันนี้ป๋าขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ